สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ ผมก็อยู่บนสะพานพระราม 9 เดิมนะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีการสร้างสะพานขึงคู่ขนานแห่งใหม่นะครับซึ่งอยู่ด้านข้างของผม ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งนะครับเสาหลักแล้วก็มีการติดตั้งสลิงนะครับ คลิปนี้จะพามาดูสะพานขึงคู่ขนานแห่งใหม่ ที่ตอนนี้มีความคืบหน้าไปได้มากนะครับ สะพานขึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่นี้นะครับมีขนาด 8 ช่องจราจร แล้วก็จะมีการก่อสร้างทางด่วนนะครับขนาด 6 ช่องจราจรอีก 2 กิโลเมตรผู้รับเหมานะครับก็คือบมจ.ช.การช่าง วงเงินก่อสร้าง 6,636 ล้านบาท ความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้นะครับอยู่ที่ 74.29% โอ้โหใกล้จะ 100% แล้วนะครับ ตามสัญญาก็จะเสร็จในเดือนมีนาคม 2566 ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ทางผู้รับเหมานะครับก็เร่งก่อสร้างน่าดูเลย คลิปนี้ผมจะยืนถ่ายในช่วงฝั่งกรุงเทพนะครับก็คือช่วงแถวถนนพระราม 3ตรงนี้ก็เป็นแยกรัชดาพระราม 3ถ่ายในช่วงรัชดานะครับที่จะมุ่งหน้าไปถนนสาธุแล้วก็จะเลี้ยวกลับนะครับ มาฝั่งสาธุวิ่งไปพระราม 3ก็คือการก่อสร้างก็จะมีอยู่2ฝั่งนะครับมีทางขึ้นแล้วก็มีทางลง ทางยกระดับด้านบนนะครับเป็นทางที่รับรถมาจากฝั่งราชบูรณะ การก่อสร้างสะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก โดยเป็นการก่อสร้างในสัญญาที่ 4 เพื่อเชื่อมโยงการเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานครกับพื้นที่ปริมณฑลทางด้านฝั่งตะวันตกช่วยลดเวลาในการเดินทางให้ผู้ใช้ทางพิเศษได้รับความสะดวกและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น โดยตัวสะพานนะครับมีจุดเริ่มต้นบริเวณเชิงทางลาดสะพานพระราม 9 ในฝั่งธนบุรี ก่อสร้างเป็นสะพานขึง ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาขนาด 8 ช่องจราจร ซึ่งถือว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีความกว้างมากที่สุดในประเทศไทย มีความยาวช่วงกลางสะพาน 450 เมตร และมีความยาวของสะพาน 780 เมตร ข้ามไปฝั่งกรุงเทพ แล้วก็เชื่อมต่อกับทางยกระดับขนาด 6 ช่องจราจร ไปสิ้นสุดโครงการนะครับที่บริเวณทางแยกต่างระดับบางโคล่ โดยเชื่อมต่อกับทางพิเศษเฉลิมมหานคร และทางพิเศษศรีรัช ที่เปิดให้บริการในปัจจุบัน ระยะทางรวมก็ 2 กิโลเมตร ขณะนี้นะครับความคืบหน้านะครับ ก็ไปถึง 74.29% ตรงนี้เขาคืนพื้นผิวจราจรแล้วนะครับ ก็มีการปรับปรุงทางเท้าใหม่นะ คืนพื้นที่ให้การจราจรวิ่งได้ปกติแล้ว แต่ว่าฝั่งนี้นะครับ การจราจรไม่เท่าไหร่นะ ที่ผมสังเกตดูช่วงเย็นๆ แต่ว่าในฝั่งตรงข้ามนะครับ ในฝั่งที่จากสาธุจะมุ่งหน้ามาทางแยกพระราม3ตรงนั้นติดมากเลย นี่ก็เป็นทางยกระดับนะครับ ที่รับรถมาจากฝั่งธนบุรี ฝั่งทางเรียกว่าฝั่งราชบูรณะนะครับ ข้ามมา ตอนนี้ผมมาถ่ายในช่วงรัชดาฝั่งมุ่งหน้าสาธุนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวกลับนะ เดี๋ยวถ่ายตรงนี้เสร็จก่อนนะครับ ตรงนี้จะมีด่านอยู่ด่านหนึ่งก็คือบางโคล่1จะเลี้ยวกลับนะครับ มาถ่ายด่านบางโคล่2ในรัชดาฝั่งสาธุมุ่งหน้าถนนพระราม3ตรงนี้นะครับจะเห็นทางยกระดับด้านบนนะ เป็นทางแยกแล้วก็มารวมกันนะครับ แล้วก็นำรถเนี่ยไป ด่วนเฉลิมนครแล้วก็ด่วนศรีรัตน์ ก็จะเห็นว่ามีคานนะครับ ที่ค่อมอยู่บนด่วนเฉลิมนครนะครับ เพราะว่าตรงนั้นเส้นทางเขาจะปาดเข้ามาจากสะพานขึงสร้างใหม่นะครับ แล้วก็นำรถนะครับข้ามด่วนเฉลิมนครมา สำหรับโครงการด่วนพระราม3ดาวคะนองวงแหวนตะวันตก แบ่งออกเป็น5สัญญาด้วยกันนะครับ สัญญาที่1นะครับทางยกระดับจากแยกต่างระดับบางขุนเทียนถึงโรงพยาบาลนครธนระยะทาง 6.4 กิโลเมตร สัญญาที่2ทางยกระดับจากโรงพยาบาลนครธนถึงโรงพยาบาลบางปะกอก9ก็จะแถวต่างระดับดาวคะนองนะครับตรงนี้ระยะทาง 5.3 กิโลเมตร ในสัญญาที่3นะครับจากช่วงโรงพยาบาล บางปะกอก9ไปจนถึงด่านสุขสวัสดิ์นะครับระยะทาง 5 กิโลเมตร ในสัญญาที่4ก็เป็นการสร้างสะพานขึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาขนาด 8 ช่องจราจร แล้วก็งานทางด่วนนะครับขนาด 6 ช่องจราจรอีก 2 กิโลเมตร ตัวสะพานนะครับจะเป็นแบบเสาคู่รองรับคานสะพาน ในสัญญาที่5นะครับ ก็จะเป็นงานติดตั้งระบบแล้วก็เก็บค่าผ่านทาง ผมยืนมองอยู่นะครับ ข้างหน้าผมนะเป็นด่านเก่านะด่านพระราม3เขา ก็เก็บค่าผ่านทาง แล้วรถก็วิ่งผ่านด่านใหม่นะครับ เขาก็มาเก็บนะครับตรงนี้นะด่านเก่า ตอนนี้ผมมาถึงด่านบางโคล่หนึ่งนะที่เป็นป่องๆด้านบนนะครับ ด่านบางโคล่หนึ่งก็จะรับรถมาจากด่วนเฉลิมพระนครนะครับ ข้ามฝั่งไปฝั่งธนบุรีนะครับหรือว่าฝั่งราชบุรณะ จะมีสองด้านนะครับก็ด้านบางโคล่หนึ่งกับบางโคล่สอง ด่านบางโคล่หนึ่งจะอยู่ฝั่งที่รถมุ่งหน้าจากพระราม3ไปสาธุนี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ด่านตรงนี้แหละส่วนบางโคล่สองจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวรถแล้วไปที่ด่านบางโคล่สองแล้วก็ย้อนกลับไปทางแยกพระราม3รัชดา ตอนนี้ผมเลี้ยวมาแล้วนะครับด้านหน้าที่เห็นเป็นคานเหล็กก็คือคานเหล็กที่รับรถจากด่วนเฉลิมนครนะครับไปเข้าบางโคล่หนึ่งนะ แล้วก็อีก จุดหนึ่งนะครับที่เห็นด้านหน้าที่รถวิ่งไปเนี่ยที่เขาลอดใต้เนี่ยตรงนี้เป็นด่านบางโคล่สองนะครับบางโคล่สองนี่จะรับรถจาก ด่วนศรีรัตน์นะครับนำขึ้นไปที่สะพานขึงพระราม9นะครับข้ามฝั่งไปฝั่งราชบุรณะ เห็นทางยกระดับไกลๆนะครับทางยกระดับที่รถออกมาจากด่านบางโคล่1เลี้ยวมาแล้วก็คล่อมอยู่ด้านบนของด่านบางโคล่2นะครับ แล้วก็จะไปอยู่ด้านซ้ายของช่องทางวิ่งรัชดานะครับไปอยู่ด้านซ้ายส่วนบางโคล่2ที่รับรถมาจากด่วนศรีรัชก็จะอยู่ด้านขวา ตอนนี้ผมอยู่ใต้ด่านนะครับด่านบางโคล่2นี่นะครับเดี๋ยววิ่งไปเงี้ยนะ ด้านซ้ายก็คือรับรถมาจากบางโคล่1นะครับ ด้านขวาก็คือรับรถมาจากบางโคล่2ด่วนศรีรัช ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าช่วงเย็นๆเนี่ยตอนนี้ประมาณ5 โมงแล้ว รถจะติดตลอดนะครับตรงนี้ เมื่อสะพานแห่งนี้นะครับก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่สำคัญของกรุงเทพมหานครรวมถึงช่วยแก้ปัญหาด้านการจราจรช่วยระบายการจราจรที่ติดขัดสะสมช่วยลดปริมาณรถจากสะพานพระราม 9เดิมเดินทางไปยังอีกฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ก็จะช่วยทดแทนนะครับกรณีที่สะพานพระราม 9เดิม ที่เปิดใช้งานมานานกว่า 35 ปีนะครับก็จะต้องปิดเพื่อซ่อมแซมสะพานขึงพระราม 9แห่งใหม่นี้ก็จะมาแทนนะครับ ในระหว่างที่มีการปิดซ่อมสะพานขึงพระราม 9เดิม แนวสะพานนะครับก็จะค่อมอยู่บนสะพานข้ามแยก พระราม 3รัชดา แล้วก็ไปทางริมแม่น้ำ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไปฝั่งราชบูรณะ ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ สะพานขึงคู่ขนาน สะพานพระราม 9ก็เป็นสัญญาที่ 4นะครับ ในโครงการด่วนพระราม 3ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันตก ตอนนี้ความคืบหน้าก็อยู่ที่ 74% แล้ว ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ